อำนาจ ผูกจิต พิชิตใจ ของคนที่เกิดในวันศุกร์ มีมากที่สุดในบรรดาเจ็ดวัน คือโดยพื้นฐานทุนเดิมคนวันศุกร์นั้นน่ะเป็นคนที่เกิดมาพร้อมพลังมหาเสน่ห์มากที่สุดอยู่แล้ว คือเวลาที่ไปปรากฏตัวที่ไหนนะคนวันศุกร์จะเป็นที่โดดเด่น คือมันจะมีสายตาที่จับจ้องมองเราเราลองทดสอบกันได้นะ สมมตินะเราเดินไปในสถานที่ที่มีคนมากๆเราลองเดินแบบก้มหน้าก้มตาก็ได้เหมือน เราไม่ได้สนใจใครทำนองเนี้ย แล้วพอถึงจุดที่มีคนมากๆเราเดินก้มหน้าก้มตาสักพักหนึ่งอ่ะ เราลองเงยหน้าขึ้นมาแล้วเรามองซ้ายมองขวานะ จะมีคนที่มองเราอยู่ก่อนแล้วอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น กับคนวันศุกร์เนี่ยมากที่สุดในเวลาเจ็ดวันแล้วก็เป็นสิ่งพิเศษที่ไม่ได้เกิดขึ้น ได้กับทุกคน มันคือพลังมหาเสน่ห์ที่ติดตัวเรามาแต่อ้อนแต่ออก จะว่าเป็นวาสนาจะว่าเป็นบุญเก่าก็แล้วแต่ คนวันศุกร์เนี่ยนะโดย กิริยาวาจามัน มีความผสมผสานนะ ระหว่างอ่อนช้อยเย้ายวน เฮฮาสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นสายสวยสายหล่อนะสายฮาสายเข้ม มันอยู่ในคนคนเดียวกันหมดอ่ะมันจึงกลายเป็นคนที่ดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเป็นไอดอลทางด้านของการมีเสน่ห์โดยตรงคือมี เอฟ ซี เยอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะเพราะคนวันศุกร์นั้นนะ สมองความคิดเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขความเฮฮาความสำราญเบิกบานบางทีน่าชื่นอกตมนะเออคือแม้ตัวเองมีความทุกข์อะไรใช่ไหมแต่ว่าชอบยิ้มแย้มแจ่มใสให้คนอื่นเขามีความสุขอ่ะ จึงเป็นขวัญใจของคนหลายๆคนเวลาที่ใครนะมีเรื่องอะไรที่รู้สึกทุกข์ใจนะมาปรึกษาคนวันศุกร์ได้ ปรึกษาไปปรึกษามามาหลงรักคนวันศุกร์อีกเธอเจอบ่อย <laughs> เวลาปัญหาตัวเองแก้ไม่ค่อยได้นะแต่ว่าชอบแก้ให้คนอื่น ทีนี้คนวันศุกร์เนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราอ่ะ จะวางตัวให้มีเสน่ห์ เราอ่ะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครสักนิดหนึ่งเช่นเราคิดล่วงหน้าว่าอืม ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในที่ที่มีคนมากๆเราต้องการให้คนจดจำอ่ะเรามีอะไรบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา คนจะจำเลย คือถึงแม้ว่าเราอ่ะไม่ได้คิดอันนี้นะเสียงหัวเราะของเรา เสียงอันแหบพร่า <laughs> เสียงอันมีสำเนียงอันมีเสน่ห์ของเรามันก็เป็นที่จดจำของคนเช่นเดียวกันมันอดไม่ได้หรอกที่คนเนี่ยจะต้องหลงรักของเรา ทีนี้นะคนวันศุกร์เนี่ยถ้าหากว่าจะพิชิตใจคนเนี่ย เอาสิ่งที่ เป็นพลังของเราเนี่ย ไปผูกจิตเขาเนี่ยทำแบบนี้นะ เอาของที่อาจารย์ปลุกเสกเตรียมไว้ให้เพื่อดึงเอาพลังที่จะผูกจิตพิชิตใจคนได้เนี่ย เอาวางไว้ใต้หมอนก่อนที่จะนอนหมอนที่เราหนุนเนี่ยแหละหมอนเรานะหมอนเรา เอาวางไว้ใต้หมอนแล้วก็หนุนนอนไป ในขณะที่เราหนุนนอนจะหลับไปเนี่ย เรานึกหน้าของคนที่เราอยากให้คิดถึงนะให้ชัดนะ เราก็นอนหลับไปเลย นึกหน้าไปชัดนะ ทีนี้พอตื่นมา อยากจะให้เขาอะ คิดถึงเราอีก ให้ใช้ของที่ พกติดตัว ของที่พกติดตัวในตอนกลางวัน เออมันจึงทำให้ ตอนกลางคืนใช่ไหม เขาก็คิดถึงฝันถึง พอกลางวันก็รู้สึกคิดถึงอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนึกถึงแต่เราดังนั้นน่ะคนเราเนี่ย ถ้าใจมันนึกแล้วอ่ะ ตัวมันทนได้ไม่นานหรอก <laughs> เดี๋ยวก็อยากมาหาอยากพบอยากเจอบางคนบอก อยู่ไกลคนละทวีปเนี่ยก็ไม่ยากครับ บินมาได้หาทางดันด้นมาเชื่อหรือไม่ว่าถ้าเกิดว่าใจมันอยู่กับเราแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวตัวมันจะหาทางหาเหตุผลหาลู่ทางหาเวลาหาโอกาสหาทุกสิ่งทุกอย่าง ทลายข้อจำกัดทลายทุกกำแพงมาพบมาเจอเราจนได้นี่คือการที่เราอะรู้ศักยภาพของตัวเรา และรู้จักใช้ของ ที่จะไปกระตุ้นให้พลังเราออกมาแล้วก็โน้มน้าวจิตใจโน้มนำจิตใจเขาให้เข้ามาหาเราแล้วตัวเขาก็ตามมาที่สุดเอาของนี้วางไว้ใต้หมอนเอาของนี้พกไว้ติดตัวในตอนกลางวันจะเป็นพลังพิเศษของคนที่เกิดในวันศุกร์นะ